หนึ่ง พนมมือขึ้นสองยกขึ้นให้ถึงระหว่างคิ้ว สามนมัสการพระคุณเจ้าว่าด้วย สี่ตกคอขึ้นมา ห้าเอามือลง จำไม่ได้คงลืมกันหมดแล้วเอามาอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม นมัสการพระคุณเจ้าสี่ ห้าผู้ชายตัวตรงน้อมตัวลงไปเลย อย่าตรงเหมือนกับหลักไฟเสาไฟฟ้าอยู่ไม่มีความอดน้อมเอาอีกครั้งหนึ่งนับหนึ่ง สอง สามน้อมตัวลง นมัสการพระคุณเจ้า สี่ ห้า เอาไหว้พระต่อไปหันไปไหว้พ่อไหว้แม่ทางทิศออกทิศตะวันออก ไหนทิศตะวันออกอยู่ไหน เออ ไหว้พ่อไหว้แม่จังหวะอ้าจังหวะเหมือนเดิม จังหวะที่สามก็ชักอยู่แล้วกล่าวคำว่าสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ น้องๆว่าดังๆด้วยนะ เอาไว้พี่มัธยมงายไปเลยเอาพร้อม นับหนึ่ง สอง สามสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ สี่ ห้า เอาต่อไปไหว้คุณครู หันไปทางทิศเบื้องขวา ทิศเบื้องขวาอยู่ไหน ทิศเบื้องขวาไหว้พ่อเอาไหว้คุณครู หัวแม่มืออยู่ที่ริมฝีปาก นะครับเอาพร้อมนับหนึ่ง สอง สามสวัสดีครับคุณครู สี่ ห้า อาจังหวะนะครับต่อไปหันไปไหว้ผู้ใหญ่ทางทิศตะวันออกเหมือนเดิม เอาพี่มัธยมเป็นตัวอย่างในพระถ่ายคลิปอยู่ พร้อมนับหนึ่ง สอง สามสวัสดีครับผู้ใหญ่ใจดี สี่ตะคอขึ้นมาห้า เอาต่อไปจังหวะต่อไปไหว้เพื่อนหันไปทางทิศเหนือ หันไปทางทิศเหนือทิศเหนือ เอาไหว้เพื่อนก็สี่จังหวะจังหวะที่สามก็สวัสดีครับคุณครูสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนเพื่อน เอาพร้อมไม่ต้องย่อเข่าไม่ต้องน้อมตัวนะ มีอยู่คนเดียวก็คือเพื่อนนี่เราไม่ต้องย่อเข่าไม่ต้องน้อมตัว ก้มหน้าเอาก้มตัวก้มหัวลงนิดหนึ่งเพื่อเป็นการให้เกียรติเอาพร้อมนับหนึ่ง สอง สามสวัสดีครับเพื่อนเพื่อน สี่ อ่าสี่จังหวะเอามือลง เอาไปหันหน้าเข้าหากันครับไหว้เพื่อนจับคู่กันเอาพร้อม นับหนึ่ง สอง สามสวัสดีครับเพื่อนเพื่อน สี่